สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวรถบรรทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบในช่องของเซลโจ้รถบรรทุกอีซูซุอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับนะเป็นเรื่องของตัวกระบะแล้วกันนะครับ ตัวกระบะ นะฮะรถคันนี้โจ้รีวิวไปแล้วนะครับ คลิปนี้จะพูดกันถึงเรื่องของกระบะนะครับ เพราะว่านะครับในรถบรรทุกเนี่ยกระบะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด นะครับ ก่อนเราจะไปเจาะลึกกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับโจ้ด้วยนะจะได้นำคลิปสวยๆมาฝากพี่ๆกันอีกข้อมูลดีๆ มาฝากกันในช่องอีกนะครับไปจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ถามพูดว่าทำไมถึงรถบรรทุกถึงมีความสำคัญ เพราะว่า รถนี้เราทำมาเพื่อการบรรทุกครับ ดังนั้นครับตัวกระบะตัวถังจึงมีความสำคัญมากนะครับ ยกตัวอย่างคันนี้ครับ ตัวอย่างคันนี้นะครับเป็นรถล่อง รถล่องนะครับนะก็ ชิ้นงานการบรรทุกก็หลากหลาย นะครับ ก็หลากหลายนะคันนี้นะครับ ยกตัวอย่างคันนี้แล้วกันนะตัวนี้เป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับคอกรั้วเป็นแบบเลส ถามว่าคันนี้ทำไมถึงเลือกกระบะตัวนี้นะครับ กระบะตัวนี้นะครับหนึ่งเลยเรื่องของความแข็งแรงสองเรื่องของความเบา นะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเรื่องของความเบา สามที่เลือกสแตนเลสเพราะว่าลูกค้านะครับวิ่งผักผลไม้ นะครับ ปลาสดหรืออะไรต่างๆที่มีการเกี่ยวข้องกับน้ำ นะครับพอสินค้าที่เราบรรทุกเกี่ยวกับน้ำนะครับลูกค้าจึงเลือกที่จะเป็นสแตนเลสกับอลูมิเนียมเพราะว่าชิ้นงานตัวกระบะจะไม่เป็นสนิม นะฮะพอไม่เป็นสนิมปุ๊บอายุการใช้งานของลูกค้าก็จะมากขึ้นนะครับการใช้งานตัวถังก็จะยิ่งยาวขึ้นนะฮะถ้าเป็นเหล็กนะครับหนึ่งเลยเรื่องของน้ำหนักที่มากขึ้นสองก็คือตัวสนิมครับ สนิมจะมาเร็วนะครับสนิมจะกินเหล็กแล้วก็ผุพังการตามเวลา นะเพราะว่าวิ่งผักวิ่งผลไม้หนึ่งจะต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงผักผลไม้เพื่อจะไม่ให้ไม่ไม่ให้เฉา นะครับดังนั้นครับกระบะตัวนี้จะโดนน้ำอยู่ตลอดแทบจะตลอดเวลานะครับถ้าวิ่งผักผลไม้นะลูกค้าจึงเน้นเรื่องของความคงทนแข็งแรงนั่นคืออลูมิเนียมกับสแตนเลสนะครับแต่ก็แลกมาด้วยเรื่องของราคานะครับราคาที่ค่อนข้างจะแรงกว่าเหล็ก นิดหนึ่ง นะครับแต่ ถ้ามองภาพรวมมองการไกลนะครับกับราคาที่เสียไปบอกได้เลยว่าคุ้มค่านะครับถ้าเหล็กนะครับมันมีการผุก่อนเราก็ต้องมีการซ่อมแซมถ้ามันหนักเราก็ต้องมีการเปลี่ยน นั่นคือเราเสียกระบะไปสองลูกนะครับแต่ถ้าสแตนเลสอลูมิเนียมก็อยู่กันยาวๆนะครับถ้าไม่มีเกิดอุบัติเหตุที่มันหนัก นะคุยเรื่องถึงการใช้งานอย่างเดียว นะรถคันนี้นะครับนะเป็นรถล่องที่วิ่งผักผลไม้นะครับ นะทำการต่อตัวถังมาจากอู่ช่างดอนจากบ้านโป่ง นะครับอู่นี้ดังอยู่แล้วนะครับ เรื่องของความสวยความงามความแข็งแรงนะครับสำหรับสายรถล่องก็ส่วนมากจะไปจบที่อู่นี้นะฮะ ช่างดอนบ้านโป่งนะครับ งานสวยๆงานเนียนๆนะครับนะอุปกรณ์ตกแต่งจัดเต็มนะครับแบบเงาเงาเลี่ยมๆเลย นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับนะเรื่องของตัวถังตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญนะแต่ถ้ายังไม่เข้าใจยังไม่เจาะยังข้อมูลยังไม่ลึกยังไม่แน่นพอครับปรึกษาโจ้ได้นะครับโจ้คือที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกเราเข้ามาคุยกันครับเข้ามาปรึกษากันนะครับหาทางร่วมด้วยกันนะ ปรึกษากันแล้วเราค่อยหาแนวทางว่าเราจะไปในทิศทางไหนลักษณะไหนนะครับโจก็จะช่วยท่านอย่างเต็มที่นะเพื่อให้รถออกมาดีนะครับ ออกรถราคาหลักล้านนะครับจะได้ไม่เสียใจตามหลังนะเอาให้มันตรงกับการใช้งาน นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปอื่นคลิปใด กด subscribe ไว้ครับนะจะได้ติดตามคลิปของโจเรื่อยๆนะมีมาฝากพี่ๆอยู่แน่นอนนะครับโอเคก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับนะรอชมกันคลิปหน้านะครับสวัสดีสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านครับ